สบายดีพี่น้อง ยามค่ำเพิ่นพี่น้อง รอบสามพี่น้องเอ้ย อันนี้รอบที่สามเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง มาเหลาตีนเห็ดซอยแหน่พี่น้อง นี่ก็หลายๆ เติบเลยพี่น้องที่อันนะ เหลาแล้วก็แช่ใส่น้ำเกลือเลยเนาะพี่น้องเนาะ รอบที่สามพี่น้อง ที่บ่าวเต้เพิ่นหามาตอนเช้านะ อ้นทำการป่นพี่น้องเอ้ย ป่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปหามารอบสอง อ้นก็นึ่ง เดี๋ยวอ้นสิให้เบิ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง อ้นก็ทำการนึ่งพี่น้อง นึ่งเห็ดปวก มีเห็ดละโงก เห็ดเผิ้งนำแม่เนาะพี่น้องเนาะ แต่เห็ดปวกสิหลายกว่าพี่น้อง เห็ดเผิ้งกับเห็ดละโงกอย่างละ เห็ดละโงกก็หลายอยู่พี่น้อง เห็ดปวก เห็ดละโงกเนาะ ที่นึ่ง นึ่งแล้วก็สิเฮ็ดกินแลงเฮานี่แหละพี่น้อง ตัวนั้นก็สินึ่งคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวมาใหม่พี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดปวกออกเซโนหลายแท้หลายว่าพี่น้องเอ้ย นี่ เหลาตีนเห็ด อันนี้ FC เพิ่นบอกให้เฮาไปใส่กับเหง้าไม้พี่น้อง นี่ มา มาพี่น้อง คลิปนี้อ้นก็สิมาตอบคอมเมนต์ FC แล้วก็มานั่งเบิ่งอ้นเหลาตีนเห็ดอีกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพาวเบื่อพาวรำคาญอ้นพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดจุคู่จุคนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง อ้นสิมาเหลาตีนเห็ดแล้วก็สิตอบคอมเมนต์ FC ไปนำเด้อจ้าพี่น้อง อ้นก็สิมาตอบเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาตอบคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์ที่เพิ่นเม้นในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ในคลิปอ้นเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นอ้นก็กราบขอโทษ FC เบิดจุคู่จุคนที่บ่มักในคลิปที่เวลาอ้นมานั่งอธิบายหรือว่าเว้าหั้นเว้านี่ อ้นก็ขอโทษขออภัยใน FC เนาะพี่น้องเนาะ มี FC เพิ่นเม้นเข้ามาพี่น้อง เดี๋ยวอ้นสิอ่านให้ฟัง ถ้าไผเป็น FC อ้นเข้าไปเบิ่งคลิปกะคือสิได้เห็นคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิได้เห็นคอมเมนต์นี้พี่น้อง เดี๋ยวอ้นสิอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอ้นสิมาตอบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้นสิอ่านให้ฟังก่อนพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้ ได้ยินว่าเขาจะไม่เอาน้องชายเธอไปทำงานด้วยอีกแล้วนะ เพราะเธอชอบไปหาสู่กับคนที่เขาเกลียดชังไงล่ะ ว่าซี้นะ แล้วก็มีเพิ่นตอบต่อกันลงมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นตอบอันน่ะลงมาอีกคนหนึ่ง FC คนหนึ่งพี่น้องเนาะ อันนี้เราก็อยากให้สาวแป๋งทำแบบนี้อยู่นะ ว่า เพราะเขาก็ยังไปมาหาสู่ญาติเขา ถ้าภาษาบ้านๆ เขาเรียกว่าเป็นหมาหลายเจ้า กินข้าวหลายบ้าน ว่าเราอยากให้สาวแป๋ง ไม่ต้องช่วยครอบครัวนี้ เพิ่นว่าซี่นะ เพิ่นเว้าจั่งซี้เนาะ แล้วอ้นกะสิตอบตัวคอมเมนต์ ตัวอ้นอ่านตัวที่ 1 ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สาวแปงเพิ่นบ่ได้เว้าว่าสิบ่จ้างน้องอ้น หรือว่าบ่จ้างก็แล้วแต่ลาวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเอาไปเนาะ ถามว่ามีเวียกมีงานเฮ็ดบ่ ก็ฝากฝังนำน้าบ่าวน้าสาว หนึ่งมากะ หนึ่ง เฮาอยู่ใกล้กัน สองมากะพี่น้องกัน พี่น้องกะพี่น้องแบบห่างพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็มาอยู่ใกล้กัน ก็ถือว่าสนิทกันเนาะ อ้นกับสาวแปงเนาะพี่น้องเนาะ กะเพิ่นว่าสิไปบอกสาวแปงกะ เพิ่นกะไปบอกเลย ไปบอกสาวแปงโลดว่าบ่เอาน้องอ้นไปเฮ็ดงานแล้วก็บ่เป็นหยังเด้อ อันนี้เด้อ ถึงน้องอ้นสิบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เพิ่นเนาะ แล้วแต่อันสาวแปงกับน้าบ่าวพี่น้องเอ้ย สิเอาบ่เอากะ เพราะว่าอ้นบ่ได้ยินเพิ่นเว้าหยัง มีแต่ว่ามานี่คือเพิ่นให้มาพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาพักผ่อน 2 อาทิตย์ อีก 2 อาทิตย์แล้วเพิ่นจึงสิกลับไปเฮ็ดเวียกใหม่อีกพี่น้อง กลับไปอีก แล้วกะคนเฮ็ดงานอยู่น่ะสิหยุด แล้วคือตาทำก็ไปเฮ็ดพี่น้อง มันก็เปลี่ยนจุกัน มันเป็นทีมเนาะพี่น้องเนาะ มันหลายทีม เพราะว่ามื้อนี้ลาวก็มาหลิ้นพี่น้อง มาหลิ้นนำอ้นนี่แหละ ลมกันเรื่องนั่งเบิ่งคนหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เที่ยวออกเที่ยว เขาเอาเห็ดออกมาเป็นกะต่ากะต่ากะต่า แล้วก็ได้แต่ โอ้ย สะออนเขาเนาะ สะออนเขาเนาะ เฮานี่พากันเผาเห็ด แบบเว้ากัน เว้าหยอกกันพี่น้อง พากันมีเอื้อยตุ้ยนำแน่ ลาวมาหลิ้นอยู่นะพี่น้อง หลิ้นแล้วก็ลมกันเนาะพี่น้องเนาะ คือที่เพิ่นเว้าว่า อยากบอกสาวแปงว่า อยากว่า ถามว่าอ้นเป็นหมา แต่อ้นบ่เห่าบ่หอนผู้นั้น บ่เห่าหอนผู้นี้พี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะ คันสิเว้าไปอีกภาษาหนึ่ง แต่อ้นบ่ได้เห่าไผเนาะพี่น้องเนาะ อ้นบ่เห่าบ่หอนไผเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กะกราบขอโทษขออภัยนำ FC หมดสุผู้สุคน ถ้าว่าอ้นเว้าหยังผิดพลาดไปในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กะคือเอื้อยอ้น ลาวเป็นเอื้อยของอ้น และอ้นไปมาหาสู่กับเอื้อยตัวเอง และสาวแปงลาวอันเป็นผู้ใหญ่พอ ลาวแยกแยะออก ลาวแยกแยะออก เพราะว่าอ้นกับเอื้อยตัวเองนี่เป็นญาติกัน เป็นพี่น้องกัน อ้ายเอื้อยน้อง สายเลือดกัน มันก็ตัดกันบ่ขาด มันก็ไปมาหาสู่ ลาวก็เข้าใจ อยากไปพุ้นก็ได้ ไปมาพี้ก็ได้ ดีแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อ้นกับอัน สาวแปงน่ะเข้าใจกันพี่น้องเอ้ย เฮาลมกันคู่มื้อ เข้าใจกันพี่น้องเอ้ย เฮาอยู่นำกัน อยู่ใกล้กันเนาะ มีหยังกะเพิ่งพาอาศัยกันพี่น้องเอ้ย เพิ่งพาอาศัยกัน คนเฮามันอยู่นำกัน อยู่ใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างอาศัยกัน เจ้าอาศัยข้อย ข้อยก็อาศัยเจ้าพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นว่าอ้นเป็นหมาลายเจ้ากะอย่า แต่อ้นบ่เห่าบ่หอนไผได้แหละ ผู้บ่เป็นหมาน่ะผัดเห่าหอนอยู่บาดนี้ มันหมายความว่าแนวใดแหละพี่น้อง อันนี้ก็กราบขอโทษขออภัยใน FC อีกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ ที่เว้าอีหยังแบบว่าบ่ถืกมกถืกใจหั้นนะพี่น้อง อ้นนี่มาตอบเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้นกะอยากให้แยกแยะอันใดเป็นอันใด ถ้าว่าเป็นผู้ใหญ่พอพี่น้องเอ้ย ต่างคนกะใหญ่หมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย สิให้อันว่า คือสิเจ้าซังเอื้อยข่อย บ่อยากให้ข่อยไปหาเอื้อยข่อยแบบนี้ มันก็เป็นไปบ่ได้ ข่อยก็ต้องไปหาเอื้อยข่อย เอื้อยข่อย ข่อยก็ฮักแพงคือกัน คือสาวแปงข่อยก็ฮักแพงคือกัน ข่อยไปข่อยก็บ่แม่นว่าสิไปเห่าไปหอนผู้นั้นผู้นี้ ข่อยก็ไปหลิ้นแต่ข่อย ข่อยไปหาสาวแปงข่อยก็ไปหลิ้นแต่ข่อย เว้าหั้นเว้านี่ ข่อยไปหาเอื้อยข่อย ข่อยก็ลมกันเรื่องหั้นเรื่องนี้ บ่แม่นว่าสิเว้าหั้นเว้านี่ใส่กัน เจ้าก็ควรแยกแยะ ควรเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นว่าเจ้าซังสิให้ข่อยซังนำ เจ้าผิดข่อยก็สิผิดนำ เจ้าก็แยกแยะว่าอันใดเป็นอันใด คันว่าเป็นผู้ใหญ่พอ ไผก็ใหญ่ๆพอกันหมดแหละเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ฮ้าย บ่ได้เคียดได้ซังเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย แต่ความหมายของเพิ่นน่ะ ว่าบ่อยากให้สาวแปงอันเอาน้องอ้นไปเฮ็ดงานนำแล้วจั่งซั้นจั่งซี้นะ คือเฮาเข้าใจกันพี่น้องเอ้ย เข้าใจกันดี อ้นก็อยู่แบบนี้แหละกับครอบครัวพี่น้องเอ้ย ดีบ่ดีก็อยู่แบบนี้แหละ แล้วแต่ผู้สิคิดว่าเฮานี่เป็นแนวใดแนวใดกะ ดีหรือชั่วกะเบิ่งเอาเอง มีหูมีตา
สิหมดอยู่บ่ก่อนมื้อนี้
เจ้าก็มาซอยข้อยแหละมันบ่แล้วง่ายเด้นี่
ว่าสิลกหญ้าซอยของซอย
อย่าฟ้าวนะหญ้า เดี๋ยวจึงไปอันนั้น มื้ออันน่ะมีกระตัดนะข้อยโทรหาสะน้อยแล้วสะน้อยบอกให้ไปเอาในอีทอง
บ่ไปดึงข้างห่างเลยมันขึ้นสบายมันสิเกิดง่าย ดึงข้างห่างมันเลย
เจ้าสิดึงทางหากบ่
เออมันลกสบายอยู่มันอ่อนมันบ่
บัดอันนั้นเด้ซะหญ้าอันนั้นเด้ซะ
หญ้าตัวใด หญ้าน้อยๆนี่
หญ้ามักติดส่งติดเสื้อ
เออดึงขึ้นมันง่ายๆหนึ่งได้มันหลุดง่าย
เจ้าสิลกเอาบ่
เออลกเอามันง่าย
เออแล้วแต่
กับมันอันมันนานเกิด
แล้วแต่เจ้า
มาลกอะไร
นั่นแหละอันนี้ก็อ้นก็แค่เว้ากับเพิ่นนี่แหละพี่น้องให้ FC น่ะ เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ แยกแยะพี่น้องเอ้ย คนเฮาน่ะมันบ่มีปัญหาและบ่มีเรื่องมีราวหยังต่างคนต่างอยู่พี่น้อง เอออยู่ไผอยู่มันเนาะพี่น้องเนาะ
ช่วงนี้ก็พี่น้องก็หยุดก่อนเด้อ
แต่ว่าบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสิบ่แม่นว่า เว้าให้คนอื่นได้ และอันและหมู่และเฮายังรับได้นะแต่เวลาเฮาเว้าน่ะเจ้าก็ต้องรับเฮาได้คือกันเวลาเฮาเว้านะพี่น้องเอ้ย เวลาอันเจ้าเว้าให้หมู่เด้หมู่ก็ยังอันรับฟังยังอันรับได้ เวลาหมู่เว้าคืนแหละ ก็ต้องรับได้เดะ
ขอนำพี่น้องแบบช่วงเพิ่นก็ท้องบ่อยากให้เพิ่นนั้นคิดหลายเพิ่นแบบคือว่าเพิ่นท้องบ่จัก มารพี่น้องเป็นแม่มาร อันยังเม่นบ่ดีก็ขอหยุดก่อนพี่น้องเอ้ย เข้าใจกันซะ
อ้นก็บ่อยากคิดหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตัวเองก็ท้องแน่
ยันบาปบ่ยันบาป
เพราะว่าอ้นน่ะหนึ่งเป็นคนขี้น้อยใจพี่น้อง เป็นคนขี้น้อยใจแบบใด แบบ หนึ่งอารมณ์แบบหงุดหงิดง่ายพี่น้องเอ้ย กินกะได้กินกะไห้บ่ได้กินกะไห้พี่น้อง
ช่วงนี้ก็บ่แพ้เพิ่นพี่น้องนิสัย
<laughs> แพ้บ่
จักนิสัย บางทีก็ไปหาเฮ็ดบ่สึกแต่น่ะปะเพิ่นอารมณ์เพิ่นพี่น้อง บ่อยากให้เพิ่นคิดหยังหลาย
เออ FC ก็บอกข้อยคือกันข้อยก็ฟังความมัน FC นำอยู่ ฟังความ FC ฟังความเจ้านำมันแหละเอ้ย
อย่าเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นบ่ย้านบาปย้านหยัง
คอมเมนต์น่ะมีเห็นบ่อันเอื้อยอันเอื้อยอะนะ ชื่อนางฟ้าเดินดินบ่เพิ่นว่า ว่าอันใดตอบก็ตอบเพิ่นว่าอันใดบ่ตอบก็ผ่านอ่านแล้วก็ผ่านเอื้อยเพิ่นติเตือนเฮาแบบนั้นเนาะมันก็โอเคแม่นบ่พี่น้อง สั่งสอนเฮาแบบนั้นมันก็โอเคได้พี่น้องเอ้ย
มันบ่แม่นกันเนาะ
มาเว้าให้เฮาแบบนี้เฮาก็
แต่ผ่านค่อยผ่านแหละ คิดหยังหลายพอบัดนี้ครับบ่ต้องตอบหยังหลายอีก
เว้าให้คนอื่นก็ยังเว้าได้เด้ซะ แต่พอหมู่เว้าคืนก็ต้องรับได้หั้นแหละ
แล้วก็
เอาแนวนั้น
ผู้เว้ามาก็บ่ย้านบ่ส่วนกระท้องเนาะ บ่ย้านปานนั้นบ่
เขาบ่ย้านบาปเอ้ย บ่ย้านบาปย้านเวรเขาบ่ออกมาเว้าให้ผู้นั้นผู้นี้ดอก
อย่าเขามันสิ มันต้องมีแท้ดอกโตนี้ก็
ກຳໃຜກຳມັນ ບາບໃຜເວນມັນ ຮັບເອົາເອງ ໃຜເຮັດແນວໃດກໍໄດ້ຢ່າງນັ້ນ ໃຜທຳແບບໃດກໍໄດ້ແບບນັ້ນ. ປ້າດ ຊິແລ້ວ
ຈັກໂມງວະ ຫາເລື່ອງໃສ່ຕົວເອງແລ້ວ. ເອີ ຂ້ອຍຕ້ອງເອົາມີດນ້ອຍເນາະ.
ມີດໃຫຍ່ກໍໄດ້ ມີດນ້ອຍຕົວໜຶ່ງ ໄປ ໄປຫາມາ
ມັນບາງໆ ມັນຈະອັນນັ້ນ ມັນຊິຫຼົກຫຍ້າຢູ່ ເຮັດຊອຍເພິ່ນກ່ອນ ຢ້ານນັ່ງຫຼາຍຢ້ານເຈັບທ້ອງ.
ສາມເທື່ອເລີຍ ແຕ່ເຊົ້າກໍເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕັດຕີນເຫັດ ເທື່ອສອງ ເທື່ອສາມອີກ. ບໍ່ເຕ້ ມື້ອື່ນເພິ່ນຊິໄປອີກວ່າ ໄປຫາເຫັດນະ ແຕ່ເພິ່ນ ຄັນເພິ່ນບໍ່ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ ຄັນເພິ່ນເມື່ອຍກໍບໍ່ໃຫ້ໄປ ຄັນບໍ່ເມື່ອຍກໍໄປ ໄປຫາມາກໍໜຶ້ງໄວ້ ກໍເຂົ້າຕູ້ເຂົ້າຫຍັງໄວ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ຄລິບນີ້ມັນກໍຊິຍາວເກີນໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອ້ນກໍຍັງມາຕອບຄອມເມັນ ມີອັນບາງ FC ຊິມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດຫັ້ນນະ ທີ່ມາເມັ້ນເວົ້າແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືແບບວ່າ ກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຊິຄິດເນາະ ແລ້ວກໍແລ້ວແຕ່ຄວາມຄິດຄວາມເຫັນຂອງນ້າບ່າວນ້າສາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ ຄັນວ່າໃຫ້ຕາຖ້ຳຢຸດກໍຢຸດ ບໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ເພິ່ນກໍຄືບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດ ເພິ່ນກໍມີແຕ່ວ່າເພິ່ນຮອດອັນເວລາຈຸນະ ເຂົາຊິພັກແລ້ວ ຊິໂທນຳຈຸນີ້ໄປ ແລ້ວກໍເວົ້າຢູ່ມາຫຼິ້ນມື້ເຊົ້ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງລາໄປກ່ອນ ມັນຊິຍາວໂພດເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ລາໄປກ່ອນ.